สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการอาหารจานด่วนเพื่อสุขภาพกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราได้นำเสนอในส่วนของอาหารจานเดียวเพื่อสุขภาพเพื่อเน้นในเรื่องของการผสมผสานระหว่างสองอาหารสองชาติด้วยกันนั่นก็คือเอ่อเส้นจากประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คืออุด้งนั่นเองนะคะส่วนลักษณะรายการอาหารของเรานะคะซึ่งคนไทยเราจะรับประทานอาหารค่อนข้างรสจัดแล้วก็เน้นที่ตัวสมุนไพรหรือลักษณะที่มีลักษณะของความเป็นเผ็ดร้อนนะคะเพื่อความเจริญอาหารของเรานะคะเราก็จะเอาสองรายการนี้มาผสมผสานกันนั่นก็คืออุด้งขี้เมา ผัดกับหมูกรอบนะคะนั่นก็คืออุด้งผัดขี้เมาหมูกรอบนั่นเองที่เราจะเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้เมื่อเราทานอาหารรสจัดๆแล้ว เราก็ค่อนข้างจะนึกถึงใช่ไหมคะว่าขอมีซุปสักถ้วยหนึ่งเถอะเพื่อความเจริญอาหารแล้วก็ลดความเผ็ดร้อนลงนะคะเราก็เลยนำเสนอในส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือซุปเต้าหู้นั่นเองนะคะจริงๆก็คือซุปเต้าหู้ไข่หรือเต้าหู้ขาวธรรมดาที่เราพบเห็นแต่ว่าวันนี้เราเพิ่ม เส้นใยอาหารลงไปอีกเล็กน้อยนั่นก็คือการเติมในส่วนของพวกเห็ดต่างๆเข้าไปนะคะจะได้เกิด ลักษณะความหวานอร่อยของน้ำจากเห็ดนะคะแล้วก็เส้นใยอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพสำหรับวันนี้ค่ะ สองรายการอาหารที่เราได้นำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะคงต้องให้ท่านผู้ชมติดตามรายการของเราละค่ะว่า ลักษณะนั้นยุ่งยากหรือมีขั้นตอนอย่างไรไหมอย่างเช่นหมูกรอบนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อหมูกรอบมามันก็สำเร็จรูปเลยใช่ไหมคะสามารถนำมาใช้ได้เลยแต่สำหรับวันนี้เราจะทำในส่วนของหมูกรอบเพื่อที่จะ ใช้ในโอกาสต่อๆไปอย่างเช่นเอามาผัดในอุด้งวันนี้หรือท่านผู้ชมอาจจะเอานำส่วนของหมูกรอบเนี่ยนะคะไปใช้ในการผัดผักคะน้านะคะน้ำมันหอยอะไรประมาณนี้ก็ได้ แต่ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะคะด้วยเวลาอันสั้นการทำหมูกรอบให้ได้ดีบางทีก็อาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างเพราะว่าเวลามันค่อนข้างจำกัดที่เราจะปล่อยให้ส่วนของหมูนั้นแห้งนะคะสักนิดหนึ่งก่อนที่จะนำไปทอดอันนี้ก็อาจจะ มีปัญหาอุปสรรคในการทอดบ้างส่วนหนึ่งนะคะเรามาเริ่มในส่วนผสมก่อนโดยการเตรียมการของส่วนหมูกรอบก่อนแล้วกัน วิธีการของเรานั่นก็คือนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดค่ะนะคะ หลังจากนั้นแล้วเดี๋ยวเราเติม เราเตรียมส่วนของหมู หมูที่เราใช้ในวันนี้ก็คือหมูสามชั้นนั่นเองนะคะ ด้วยขนาดที่มันใหญ่มากในความยาว เราก็ตัดทอนให้เหลือเป็นลักษณะสองชิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ส่วนของหมูสามชั้นสองร้อยกรัมค่ะ เกลือป่นนะคะ เราจะใส่เกลือลงในส่วนของ น้ำต้มนะคะ น้ำประมาณ สามถึงสี่ ถ้วย นะคะ ให้หมูส่วนของหมูจมน้ำนั่นเองนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอน้ำเดือดก่อนนะคะท่านผู้ชม ให้ส่วนของน้ำนั้นเดือดซะก่อน เราถึงจะใส่ส่วนของเนื้อหมูลงไปต้มให้สุกค่ะ นะคะ อันนี้หมูก่อนที่จะนำมาใช้ในการทำงานทุกครั้งเราก็จะควรจะต้องดูในส่วนของหมูที่เราเลือกซื้อนั่นก็คืออย่ามีมันมากจนเกินไป ถ้ามีมันมากแล้วเวลาเราทอดเนี่ยค่ะ ส่วนของไขมันนะคะ ก็ยังคงเหลืออยู่ใช่ไหมคะ แล้วผู้บริโภคอย่างเราอะค่ะ รับประทานอาหารอะไรก็ตามที่มีไขมันอยู่สูงเนี่ย มันก็จะมีปัญหาต่อสุขภาพในภายหลังนั่นก็คือเป็นไขมันอุดตันในเส้นเลือดต่อไปนั่นเองนะคะ ดังนั้นในช่วงแรกที่เรารับประทานอาหาร อย่างเช่นช่วงที่เราเป็นวัยหนุ่มสาวนะคะ ก็ควรจะระมัดระวังในการบริโภคตั้งแต่เบื้องต้นซะนะคะ โดยอย่ากินอาหารมันมากจนเกินไปนะคะ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันที่เกิดจากสัตว์เนี่ยค่ะนะคะ การรับประทานมากๆมันก็จะมีผลต่อสุขภาพในอนาคตนะคะ หลังจากที่น้ำเดือด นะคะ ท่านผู้ชมก็นำส่วนของ เนื้อหมูค่ะ ใส่ลงในน้ำ นะคะ ปิดฝาเราต้องการต้มให้ส่วนของหมูเนี่ยค่ะ สุกก่อน นะคะ การที่เราปิดฝาหม้อไว้เพื่อเอ่อให้อุณหภูมิน้ำนะคะ คงคงความร้อนแล้วก็ไม่ให้เอ่อ เวลาเราใช้เชื้อเพลิงอะค่ะ ถ้าสมมติเราเปิดฝาหม้ออยู่ตลอดเวลาเนี่ย เชื้อเพลิงก็คือเราจะใช้เชื้อเพลิงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ปริมาณตรงนี้แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเดือดเนี่ยก็จะเสียเชื้อเพลิงมากจนเกินไปนะคะ ดังนั้นใช้ฝาหม้อคุมหรือปิดหม้อไว้ เพื่อเป็นการลดปัญหาการใช้เชื้อเพลิงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำให้อาหารนั้นสุกเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย เมื่อเราได้ส่วนของเนื้อหมูสุกแล้วนะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราต้องพักส่วนของเนื้อหมูนี้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้ส่วนของเนื้อหมูเนี่ยสะเด็ดน้ำแล้วก็ให้แห้งเมื่อแห้งแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะใช้ส่วนของมะนาวเนี่ยนะคะลูบบนพื้นผิวของเนื้อหมูก่อนที่จะลูบบนพื้นผิวของเนื้อหมูนั้นเราก็ต้องใช้ส้อมเนี่ยค่ะจิ้มบนเนื้อหมูซะก่อนเพื่อให้เกิดรูพรุนเกิดขึ้นเวลาเราทอดน้ำมันนะคะมันก็จะได้แทรกไปตามส่วนของกล้ามเนื้อหรือไขมันบนหมูนะคะก็จะทำให้การทอดนั้นมีโอกาสทำให้ลักษณะหมูที่ทอดนั้นกรอบโดยทั่วถึงนั่นเองค่ะ เมื่อเรารอสักครู่แล้วใช่ไหมคะจนกระทั่งส่วนของเนื้อหมูนั้นสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาส่วนของหมูที่สุกแล้วนะคะดูจากลักษณะของแล้วเราจะเห็นได้แล้วหมูสุกแข็งแล้วนะคะนำส่วนนี้ขึ้นมาวางพักไว้ค่ะ แล้วก็น้ำที่ต้มเนี่ยค่ะก็ทิ้งไปนะคะ อีกสักครู่พอเราทิ้งให้ส่วนของเนื้อหมูเนี่ยแห้งนะคะเราก็จะใช้ส้อมค่ะท่านผู้ชม จิ้มในลักษณะนี้ค่ะนะคะหยิบส้อมมาหลายเอ่อสองอันเลยจิ้ม นะคะ อย่างเช่นอย่างนี้นะคะ ให้เป็นรูพรุนให้มากที่สุดเลยนะคะเพราะว่าขณะที่ทอดเนี่ยค่ะไขมันหรือน้ำมันที่ร้อนก็จะได้เกิดการแทรกตัวเข้าไปในส่วนของเนื้อชั้นในนะคะหมูก็จะได้กรอบแล้วก็รวมไปถึงนะคะจากชั้นเอ่อส่วนของเนื้อหมูเท่านี้ไม่พอบนหนังด้วยค่ะ เห็นไหมคะอันนี้เราเลือกชิ้นเล็กนิดหนึ่งนะคะเวลาเราน้อยเราก็ต้องเอ่อ เลือกชิ้น เล็ก มานำเสนอให้ท่านผู้ชมเห็นแต่ถ้าสมมุติมีเวลาอยู่ที่บ้านนะคะท่านผู้ชมอยากชอบเออชอบในการรับประทานพวกหมูกรอบเนี่ยก็ซื้อชิ้นใหญ่กว่านี้ได้เลย เห็นไหมคะขณะที่เราแทงลงไปนะคะเราจะเห็นได้เลยว่าไขมันที่อยู่ใน มันหมู นะคะหรือหมูสามชั้นเนี่ยก็จะ ไหลออกมาเยิ้มนะคะซึ่งตรงนี้ถ้าถามแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังในการบริโภคสักนิดแล้วกันนะคะบางท่านเนี่ยชื่นชอบรับประทานอาหารที่เป็นไขมันสูงก็ต้องระวังนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นความเรียกร้องของท่านผู้ชมมาเลยค่ะว่าอยากเห็นขั้นตอนของการทำหมูกรอบนะคะจะทำได้อย่างไรบ้าง เนี่ยนะคะก็ ใช้ส้อมโดยทั่วเลยค่ะให้เป็นพรุนเลย นะคะ ก็พักเอาไว้ หลังจากที่เรานำส่วนของส้อมนะคะจิ้มไปบนเนื้อสัมผัสของชิ้นหมูแล้วให้เป็นรูพรุนแล้วแล้วก็พักให้จนกระทั่งแห้งเล็กน้อยนะคะ เราก็จะนำส่วนของมะนาวค่ะ นะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือถ้าสมมติว่าก็คือหั่นเป็นเสี้ยวชิ้นเนี่ยค่ะประมาณ สองชิ้น นะคะ เอาส่วนของเม็ดออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนำส่วนของมะนาวเนี่ยค่ะ ทาบนชิ้นหมูเลยค่ะ นะคะ หนังหมูเดี๋ยวจะได้กรอบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้แห้งอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องใช้เวลา ในการวางพักนะคะให้ส่วนของหมูเนี่ยแห้งจริงๆ นะคะ หลังจากแห้งเรียบร้อยแล้วเราถึงจะนำไป ทอดได้ เห็นไหมคะ ทาไปบน ส่วนที่เป็นหนัง เราจะต้องการให้กรอบมากที่สุดนะคะ ทั้งสองด้าเออสองชิ้นค่ะ ขณะที่ทานั้นเราก็ค่อยๆบีบส่วนของมะนาวนะคะให้ เยิ้มออกมานะคะ พักไว้จนกว่าน้ำมะนาวตรงนี้จะแห้งนะคะชิ้นหมูจะแห้ง หลังจากที่เราเตรียมเนื้อหมูไปสักครู่หนึ่งแล้วนะคะเรารอเวลาเพื่อเป็นการพักให้ส่วนของหมูนั้นแห้งเราย้อนกลับมาในส่วนของการทำซุปก่อนเลยแล้วกันนะคะท่านผู้ชมโดยตั้งหม้อน้ำซุปบนเตาไฟให้ส่วนของน้ำซุปที่เราใช้อย่างเช่นน้ำซุปจากไก่น้ำซุปจากผักนะคะ บนเตาไฟนั้นเดือดนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็ ลดไฟลงนิดหนึ่งมาผสมส่วนของเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูครึ่งถ้วยตวงนะคะ ใส่ส่วนของ ซีอิ๊วขาวนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา นะคะ น้ำตาลทราย นะคะเล็กน้อย นะคะแล้วก็ พริกไทยเล็กน้อยนะคะเป็นการหมักหมูให้ส่วนของหมูนั้นมีรสชาตินั่นเองค่ะ นะคะแล้วก็ คนให้ส่วนของเนื้อหมูเนี่ยเข้ากัน โดยที่ในกรณีถ้าสมมติว่าเราต้มนะคะ หมูลงไปเฉยๆเนี่ยก็ได้แต่จะเห็นได้เลยว่าหมูของเรานั้นไม่มีรสชาตินะคะ เราก็เพิ่มรสชาติลงไปในส่วนของเนื้อหมูซะก่อนเล็กน้อย นะคะแต่ถ้าท่านไหนชอบรสจัดนะคะเราอาจจะเติมมากกว่าหนึ่งช้อนชาลงไปเลยนะคะแต่จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ยค่ะถ้าเราหมักไว้นานนะคะ รสชาติก็จะเข้มข้นขึ้นคือเค็มจัดดังนั้น วิธีที่ง่ายที่สุดนะคะก็คือทำรสอ่อนไว้สักนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าสุดท้ายแล้วขณะที่เราทำในส่วนของน้ำซุปอะค่ะเราต้องปรุงรสอีกใช่ไหมคะอันนั้นก็จะทำให้ส่วนของหมูนะคะซึ่งซึมน้ำซุปเข้าไปอีกตรงนั้นได้ส่วนหนึ่ง นะคะก็ไม่ควรจะทำให้หมูนั้นรสจัดมากเกินเกินจนเกินไปค่ะ นะคะพอเราได้แล้วใช่ไหมคะน้ำเมื่อสักครู่นี้น้ำเดือดแล้วส่วนหนึ่ง นะคะ พร้อมใช้งานแล้ว นะคะ สำหรับวันนี้เราขอเป็นลักษณะเนื้อหมูค่อนข้างจะชิ้นกลมใหญ่นะคะ เราก็กดเนื้อหมูให้เป็นชิ้นค่อนข้างใหญ่ นะคะ โดยรวบให้ให้ได้ลักษณะค่อนข้างเอ่อแน่นนิดนึง นะคะ ใส่ลงในน้ำซุปที่เดือดค่ะ นะคะกดเนื้อหมูให้แน่น จะกลมหรือจะเป็นลูกยาวรีก็ได้นะคะท่านผู้ชม อันนี้ที่ที่เราทำชิ้นใหญ่เพราะเราต้องการจัดเสิร์ฟหนึ่งที่แล้วก็ให้ส่วนด้านในของเนื้อหมูนั้น มีความหวานอร่อยอยู่นะคะไม่ให้สูญเสียน้ำหวานออกมามากจนเกินไป เราก็เลยจะทำชิ้นออกมาใหญ่นิดนึง นะคะ ในการคิดงานของการจัดอาหารนะคะอย่างเช่นวันนี้เรามองภาพของการจัดเสิร์ฟหนึ่งที่นะคะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นเนื้อหมูชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะดูไม่สวยงามเวลาจัดใช่ไหมคะเราก็เลยเน้นในเรื่องของรูปลักษณ์ของอาหารให้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะแล้วก็หนึ่งชิ้นสวยงาม นะคะกดนิดนึง ให้ได้รูปลักษณ์ของเขา นะคะ ไม่ถึงกับแน่นมากนะคะแต่ก็คือแน่นเพื่อเกิดการเกาะกันของเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ นะคะอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยพอส่วนนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็เตรียมที่จะ รอให้ส่วนของเนื้อหมูสุกสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อเนื้อหมูสุกเรียบร้อยนะคะ เราเตรียมส่วนของการปรุงรสเลยค่ะ นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ก่อนเติมนะคะพอนี้เห็นในส่วนของฟองนะคะซึ่งเป็นสีดำๆนิดหนึ่งตรงนี้ให้ช้อนออกเลยค่ะ นะคะ งั้นเดี๋ยวน้ำซุปของเราจะไม่ใสนะคะ พยายามช้อนด้านข้างออกค่ะ ปรุงรสค่ะด้วยซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายนะคะเป็นการตัดรสเท่านั้นนะคะสำหรับน้ำตาลทราย เล็กน้อยพอค่ะ นะคะ แล้วก็พริกไทย ครึ่งช้อนชา นะคะส่วนของความเค็มนั้นเราจะเติมเกลือเข้ามาช่วยเล็กน้อยนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเติมในส่วนเฉพาะซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนั้นเราจะพบว่า ปัญหาที่ตามมาก็คือน้ำซุปของเราค่อนข้างคล้ำดำดูไม่น่ารับประทานนะคะหลังจากที่เราได้ส่วนของน้ำซุปสุกแล้ว นะคะเนื้อหมูก็สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำส่วนของเห็ดฟางนะคะซึ่งให้ดอกนั้นบานซะก่อนนะคะลักษณะดอกที่เราต้องการคือต้องการให้ดอกบานออกมานะคะอันนี้ต้องการความสวยงามนั่นเองค่ะ พอเห็ดสุกนะคะ ขณะที่ใส่เห็ดไปสักครู่หนึ่งเราก็เตรียมใส่ส่วนของเต้าหู้อ่อนค่ะ นะคะที่เราเตรียมมาในวันนี้เราก็หั่นเป็นท่อน นะคะ อย่าให้แตกนะคะเพราะว่าถึงเวลาเราจัดเสิร์ฟเราจะจัดเสิร์ฟเป็นท่อนๆอย่างนี้เลย ค่ะ นะคะรอเดือดสักครู่หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนที่เราจะเติมต่อไปนั่นก็คือส่วนของต้นหอมนั่นเองค่ะท่านผู้ชม นะคะยกขึ้นจากเตาได้เลยนะคะกดในส่วนของต้นหอมให้จมน้ำนิดหนึ่งนะคะจะได้สุกแล้วได้กลิ่นหอมของต้นหอม ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนหนึ่งนะคะนั่นก็คือ ซุปเต้าหู้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเราก็จะเตรียมส่วนต่อไปนั่นก็คือการทอดส่วนของหมูกรอบค่ะท่านผู้ชม นะคะตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะซึ่งค่อนข้างจะต้องทำให้น้ำมันนั้นมีลักษณะร้อนจัดทีเดียวนะคะแล้วถึงจะลดไฟลง เราก็จะทอดส่วนของหมูกรอบให้ได้ลักษณะสีเหลืองทองแล้วก็มีลักษณะของความกรอบเกิดขึ้นค่ะ หลังจากที่เราตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดไว้นะคะเราก็เตรียมดูในส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนของ หมูที่เราทำไว้นั่นก็คือหมูสามชั้นนะคะ เอ่อ เราก็ดูใน ลักษณะว่ามันแห้งพอแล้วหรือยังนะคะ เราก็เตรียมทอดนะคะ ก่อนที่จะทอดในส่วนนี้นะคะ ต้องดูน้ำมันก่อนเป็นหลักว่าน้ำมันต้องร้อนจัดนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็นำส่วนของชิ้นหมูเนี่ยค่ะใส่ลงในน้ำมัน ซึ่งต้องระวังนะคะว่าในกรณีส่วนหนึ่งก็คือบางครั้งส่วนที่เป็น น้ำอะค่ะ มันอาจจะ กระเด็นเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ต้องระวังด้วย นะคะ ให้เดือดจริงๆนะคะ หมูจะได้ออกมามีลักษณะกรอบนะคะ ใส่ลงทอดทั้ง ถ้าสมมติว่าอุณหภูมิลดลงนะคะ เราก็ไม่ควรใส่ทั้งสองชิ้นนะคะ ใส่ทีละชิ้นในการทอดก็ได้ นะคะ ทอดจนกระทั่งสุกเหลืองกรอบนะคะ อันนี้ อาจจะพองไม่ได้เต็มที่นิดนึง เพราะว่าในส่วนหนึ่งก็คือเราจะต้องรอเวลาให้ส่วนของมัน ชิ้นหมูนั้นแห้งจริงๆก่อนแล้วค่อยทอดนะคะ แต่อันนี้ยังชื้นนิดๆเราก็ต้องเริ่มต่อแล้วนะคะ ให้เหลืองกรอบเห็นไหมคะ อันนี้ก็พอกรอบบ้างอะค่ะ นะคะ อีกชิ้นหนึ่งหลังจากนั้นที่กรอบไปแล้วนะคะ ขออีกนิดนึงค่ะ กดน้ำมันบ้างเล็กน้อยนะคะ ให้ส่วนเขาที่น้ำมันจะได้แทรกตัวลงไปในรูพุนต่างๆที่เราได้จิ้มเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ หลังจากที่เราทอดชิ้นที่สองลงไปนะคะ แล้วก็ทำให้ส่วนชิ้นที่สองนั้นกรอบแล้วนะคะ เราก็จะเก็บขึ้น จากน้ำมันนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าน้ำมันสำหรับการทอดหมูกรอบเนี่ยเราส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง น้ำมันก็จะดำละนะคะ ส่วนต่อไปก็คือนะคะ หลังจากที่ได้หมูกรอบออกมา เราจะพักไว้ให้เย็นสักนิดหนึ่ง นะคะ นำส่วนของใบมะกรูดนะคะ ที่เราเติมเอาไว้ลงทอดนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าอุณหภูมิของ การทอดนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ ด้วยเหตุผลก็คือ เพราะว่าเรานำส่วนของหมูทอดลงไปบนนี้ใช่ไหมคะ ส่วนนี้มันก็อาจจะมีผลต่อลักษณะของการทอดด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เป็นการประหยัดน้ำมันในส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วเราใช้น้ำมันเพียงแค่ครั้งเดียวกับการทำงาน นะคะ ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงนะคะ นำส่วนของใบมะกรูดทอดนะคะเวลาเราจะจัดตกแต่งข้างหน้านั่นเองค่ะนะคะเก็บขึ้นเลยนะคะรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันนี้ร้อนจัด แล้วก็พร้อมกันนั้นนะคะต้องระวังนิดนึงก็คือในส่วนของใบนะคะควรที่จะให้เขาสะเด็ดน้ำนั่นเองค่ะนะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำส่วนของน้ำมันเก็บเอาไว้ออกไปนะคะเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปค่ะนั่นก็คือการผัดแล้วล่ะค่ะนะคะเตรียมให้พร้อมนะคะในส่วนของการผัดอุด้งผัดขี้เมานะคะเรามีเส้นอุด้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเส้นอุด้งนั้นเราก็หาโดยซื้ออาจจะเป็นเส้นแห้งก็ได้หรืออาจจะเป็นเส้นสดก็ได้นะคะก็คือต้มน้ำให้เดือดใส่เส้นสดลงไปเพื่อคลายตัวมันเองนะคะจากที่ติดกันอยู่ก็คลายตัวลักษณะเส้นก็จะเกิดการแยกกันเราจะใช้เส้นอุด้งนั้นประมาณสี่ร้อยกรัมนะคะสองห่อนั่นเองสี่ร้อยกรัมตรงนี้เราจะเห็นได้เลยว่าห่อละสองร้อยกรัมส่วนของหมูกรอบสองร้อยกรัมค่ะแล้วก็ส่วนของเห็ดฟางนะคะเห็ดฟางที่เราใช้ในวันนี้นะคะเราใช้ส่วนที่บานแล้วเหมือนกันหนึ่งร้อยกรัมนะคะพริกขี้หนูบุบพอแตก หกถึงเจ็ด เม็ดแต่ถ้าบางท่านเนี่ยชอบรสจัดไปกว่านี้นะคะก็เติมได้แล้วก็กระเทียมสับละเอียดสองช้อนโต๊ะค่ะน้ำมันพืชสองช้อนโต๊ะซอสหอยเอ่อน้ำมันหอยนั่นเองนะคะประมาณสามช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนชาน้ำตาลทรายหนึ่งถึงหนึ่งเศษหนึ่งสองช้อนชานะคะใบมะกรูดที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใบกระเพราตามชอบเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นของส่วนของอุด้งผัดหมูกรอบนั่นเองค่ะเรามาดูส่วนของหมูกรอบที่เราทอดขึ้นมาแล้วนะคะก็หั่นค่ะให้เป็นชิ้นนะคะอย่าเล็กมากนะคะเพราะว่าถ้าเล็กมากเดี๋ยวชิ้นลักษณะชิ้นนะคะที่มันกรอบอยู่แล้วเนี่ยก็จะแตกละเอียดเกินไปนะคะนะคะอันนี้กรอบส่วนหนึ่งนะคะแต่ถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ในการทอดนะคะเราก็จะได้กรอบมากยิ่งขึ้นค่ะสองร้อยกรัมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนต่อไปก็คือ เราก็จะเติมน้ำมันลงในกระทะค่ะ สองช้อนโต๊ะ เตรียมส่วนของกระเทียมสับละเอียด สองช้อนโต๊ะ แล้วก็พริกหั่นนะคะ หรือบุบพอแตก ประมาณ หกถึงเจ็ด เม็ดนะคะ อย่างที่เรียนไปแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมชอบที่จะรับประทานรสจัดสักนิดหนึ่ง นะคะ ท่านผู้ชมก็เติมมากกว่านี้ได้ค่ะ นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน นะคะ ใส่ส่วนของ กระเทียมลงผัดก่อนนะคะ เพราะเราต้องการให้กระเทียมหอมนะคะ โดยที่ให้ส่วนน้ำมันหอมระเหยในส่วนของกระเทียมนั้นออกมาค่ะ นะคะ แต่ถ้าน้ำมันร้อนจัดจนเกินไป ส่วนนี้ก็จะไหม้นะคะ แล้วน้ำมันหอมระเหยก็ยังไม่ทันออกมา รสชาติหรือกลิ่นก็จะไม่ได้เท่าที่ควรค่ะ นะคะ คนในส่วนนี้ให้ กระเทียมนั้นเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นการกระจายความร้อนให้กับเนื้อกระเทียมด้วยนะคะ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใดสุกหรือเหลืองไหม้ไปที่เดียวกัน นะคะ พอส่วนของกระเทียมเริ่มสุกเหลืองนะคะ ท่านผู้ชมก็ใส่ส่วนของพริกค่ะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ ไฟร้อนแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็จะฉุนแล้วล่ะนะคะ เตรียมฉุนกันได้เลย นะคะ ผัดให้พริกสุกนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย เห็นไหมคะ น้ำมันหอมระเหยในพริกก็จะออกมาเหมือนกัน ก็คือบนพื้นผิวของพริกนั่นเอง ใส่ หมูกรอบค่ะ นะคะ ผัดให้เข้ากัน ใส่เห็ดฟางค่ะ แล้วก็เตรียมปรุงรสค่ะ นะคะ ส่วนที่เราจะปรุงรสก็คือ น้ำมันหอย สามช้อนโต๊ะ นะคะ น้ำปลา สองช้อนชา น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งถึงหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชาค่ะ ผัดนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ส่วนของเส้นค่ะ เริ่มแล้วค่ะ ตอนที่เราผัดอันนี้เราจะยากนิดนึงเพราะลักษณะอาหารมันเป็นเส้นใช่ไหมคะ อาจจะต้องใช้ส่วนของ ครีมชีพ นะคะกระจายเส้นระวังเส้นขาดนะคะ หลังจากที่เส้นเริ่มคลายตัวนะคะ เราก็ใช้ เตาหลิวช่วยได้ละ นะคะ ให้กระจาย